บุหงาเป็นหญิงสาวหน้าหวาน อ่อนโยนและใจดี เธอเกิดและเติบโตในครอบครัวชาวสวนเล็กๆ แห่งหนึ่งในหมู่บ้านชนบทที่เรียบง่าย วันหนึ่ง บุหงาได้แต่งงานกับชวิน ชายหนุ่มที่เธอรักอย่างสุดหัวใจ ชวินเป็นคนใจดี อบอุ่นและรักบุหงามาก เขาแทบรอไม่ไหวที่จะพาบุหงากลับไปบ้านของเขา เพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกัน แต่เมื่อบุหงาก้าวเข้าบ้านหลังใหญ่ของชวิน หัวใจของเธอก็เริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เพราะที่นั่นมีแม่ผัวของเธอ คุณแม่ผ่องศรี แม่ผ่องศรีเป็นผู้หญิงที่เคร่งขรึมมาดเข้ม และมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเป็นแม่ผัวที่ดุที่สุดในหมู่บ้าน บุหงารู้ดีว่าการเข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย สวัสดีค่ะคุณแม่ หนูชื่อบุหงานะคะ บุหงาโค้งตัวไหว้อย่างนอบน้อม แม่ผ่องศรีจ้องมองเธออย่างละเอียดตั้งแต่หัวจรดเท้า หนูทำงานบ้านได้หรือเปล่า แม่ผ่องศรีถามเสียงเย็น ทำได้ค่ะคุณแม่ หนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ บุหงาตอบด้วยเสียงอ่อนหวาน แม่ผ่องศรียังคงจ้องมองไม่วางตา ที่บ้านนี้ไม่เลี้ยงคนขี้เกียจนะ หนูต้องรู้ตัวไว้ บุหงาได้ยินคำพูดนั้น หัวใจของเธอรู้สึกหนักขึ้น แต่เธอยังคงยิ้มไว้ หนูเข้าใจค่ะคุณแม่ หนูจะพยายามอย่างเต็มที่ วันแรกที่อยู่บ้านแม่ผ่องศรี บุหงาพยายามอย่างมาก เธอลุกแต่เช้า ตื่นมาตักข้าวต้มให้ทุกคนในบ้าน เธอทำความสะอาดบ้านกวาดถูพื้นอย่างละเอียด เธอช่วยเตรียมอาหารและทำกับข้าว แต่ดูเหมือนว่าแม่ผ่องศรีจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แม่ผ่องศรีบ่นว่า ข้าวต้มนี้ไม่ร้อนพอ พื้นนี้ยังมีฝุ่นติดอยู่ กับข้าวรสชาติไม่เข้มข้นพอ ทุกคำพูดเหมือนเข็มทิ่มใจของบุหงา แต่บุหงาก็ไม่เคยบ่นหรือโต้แย้ง เธอเพียงแต่เก็บทุกคำพูดไว้ในใจ ต้องมีวิธีที่ทำให้แม่ผ่องศรีเปลี่ยนใจให้ได้ บุหงาคิดในใจ แม้หัวใจจะสั่นกลัวอยู่บ้าง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอรู้ว่าการเป็นสะใภ้ในบ้านนี้ต้องใช้ความอดทนและความฉลาดในการเอาชนะใจแม่ผัว บุหงาใช้เวลาทั้งวันทำงานบ้านหนักหน่วง แต่ตอนกลางคืนเมื่อทุกคนหลับแล้ว เธอก็นั่งลงคิดแผนอย่างตั้งใจ แม่ผัวจะต้องชอบอะไรบางอย่างแน่ๆ ถ้าหนูรู้ หนูจะได้ใช้เป็นทีเด็ด ในใจของบุหงาเริ่มมีความหวัง เธอมั่นใจว่าด้วยความจริงใจและความพยายาม เธอจะผ่านทุกบททดสอบนี้ไปได้ และจะทำให้แม่ผ่องศรีเห็นว่า เธอไม่ใช่สะใภ้ธรรมดา แต่เป็นสะใภ้ที่เด็ดจริง
วันรุ่งขึ้นหลังจากที่บุหงาเข้ามาอยู่ในบ้านแม่ผ่องศรี เธอรู้ดีว่าชีวิตสะใภ้ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด แม่ผ่องศรีเริ่มต้นวันด้วยการวางกฎเกณฑ์หลายอย่าง วันนี้หนูต้องตื่นเช้ากว่าปกติ ตี 4นะ แม่ผ่องศรีสั่งเสียงแข็ง บุหงารีบพยักหน้ารับคำ ตี 4ของวันนั้น บุหงาตื่นขึ้นมาทันทีที่นาฬิกาปลุก แม้ยังงัวเงีย แต่ก็รีบลุกไปต้มข้าวต้มสำหรับทุกคนในบ้าน บุหงาเทข้าวสารลงหม้อ ต้มด้วยความตั้งใจ กลิ่นข้าวต้มหอมโชยเต็มห้องครัว หลังจากนั้นเธอรีบไปรดน้ำต้นไม้ในสวนขนาดใหญ่ของบ้าน มือของบุหงาชุ่มชื้นไปด้วยหยดน้ำ แต่เธอยิ้ม แม้เหนื่อย แต่รู้ว่าต้องอดทน ต่อมาแม่ผ่องศรีสั่งให้เธอขัดพื้นไม้ในบ้านจนเงาเหมือนกระจก บุหงาหมดแรง แต่ไม่ยอมแพ้ ทั้งวันเธอทำงานบ้านทุกอย่างโดยไม่มีบ่น แต่แม่ผ่องศรีกลับหาเรื่องจู้จี้กับเธออยู่เรื่อยไป ทำไมกับข้าววันนี้ไม่เผ็ดเหมือนเดิม ถ้าเผ็ดกว่านี้หนูจะทำเป็นไหม คำพูดเหล่านั้นทำให้บุหงาใจสั่น แต่เธอยังคงอดทน บางครั้งแม่ผ่องศรีก็เข้ามาดูงานของบุหงาอย่างละเอียด ตรวจดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยหรือไม่ ล้างจานสะอาดจริงหรือเปล่า ห้องน้ำต้องสะอาดกว่านี้อีก แม้แม่ผ่องศรีจะเข้มงวด แต่บุหงาไม่เคยโต้เถียง เธอยิ้มรับทุกคำติชม และตั้งใจจะปรับปรุงให้ดีขึ้น ชวินสามีของบุหงาเห็นภรรยาเหน็ดเหนื่อยมาก เขาอยากช่วย แต่แม่ผ่องศรีกลับพูดขึ้นว่า เรื่องนี้ผู้หญิงต้องจัดการเอง ผู้ชายไม่ต้องมายุ่ง ชวินจึงทำได้แค่ปลอบใจบุหงาเบาๆ บุหงารู้ว่าเธอต้องมีแผนที่จะทำให้แม่ผ่องศรีเปลี่ยนใจ จึงเริ่มสังเกตอย่างละเอียดว่าแม่ผ่องศรีชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เธอเห็นแม่ผ่องศรีรักดอกไม้พันหนึ่งมาก และแม่ผ่องศรีแพ้อาหารรสจัดบางชนิด บุหงาคิดว่าหากเธอสามารถทำอาหารที่แม่ผ่องศรีชอบได้ แม่อาจจะใจอ่อนลง และหากเธอทำงานบ้านอย่างตั้งใจและไม่บ่น แม่อาจจะเห็นใจเธอบ้าง ด้วยหัวใจที่มั่นคง บุหงารับมือกับทุกความยากลำบากอย่างเข้มแข็ง แม้เหน็ดเหนื่อยและท้อแท้ในบางครั้ง แต่เธอเชื่อว่า ความดี ความตั้งใจ และความอดทน จะเปลี่ยนใจแม่ผัวได้ในที่สุด
หลังจากที่บุหงาได้สังเกตพฤติกรรมและความชอบของแม่ผ่องศรีอย่างละเอียด เธอก็เริ่มวางแผนทีเด็ดของตัวเอง เพื่อจะทำให้แม่ผัวใจอ่อนลง บุหงารู้ดีว่าแม่ผ่องศรีเป็นคนที่ชอบอาหารแบบโบราณ รสชาติที่เข้มข้น และกลิ่นหอมของเครื่องเทศ วันรุ่งขึ้น บุหงาจึงตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อเตรียมเมนูพิเศษที่แม่ผ่องศรีชื่นชอบ เมนูที่บุหงาจะทำคือ แกงกล้วยดอกอ่อน และน้ำพริกปลาย่างสูตรโบราณ เธอใช้เวลาอย่างพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบ ดอกกล้วยอ่อนๆที่สดใหม่ ปลาตัวเล็กตัวน้อยสำหรับน้ำพริก และเครื่องเทศที่เธอเตรียมเอง เมื่อทุกอย่างพร้อม บุหงาก็ลงมือปรุงอาหารด้วยใจรัก กลิ่นหอมของเครื่องเทศลอยฟุ้งไปทั่วครัว ขณะที่แม่ผ่องศรีเดินผ่านมาที่ครัว บุหงาก็เชื้อเชิญให้แม่ลองชิม คุณแม่ครับ ลองชิมดูนะครับ หนูตั้งใจทำเพื่อคุณแม่ค่ะ แม่ผ่องศรีหยุดนิ่ง และตักชิมอาหารอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของแม่ผ่องศรี อร่อยจริงๆ ด้วย หนูทำเองหรือ บุหงาพยักหน้าอย่างอ่อนโยน ใช่ค่ะคุณแม่ หนูอยากให้คุณแม่ได้กินอาหารที่ดีและอร่อย ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารเท่านั้น บุหงายังใส่ใจช่วยงานบ้านทุกอย่าง เช่น การจัดสวนที่แม่ผ่องศรีรักอย่างสุดหัวใจ การซักผ้าให้สะอาดและมีกลิ่นหอม การดูแลความเรียบร้อยในบ้านทุกมุม แม้แม่ผ่องศรีจะยังคงพูดจาเคร่งเครียดบ้าง แต่ก็เริ่มเห็นถึงความตั้งใจและความพยายามของบุหงา เพื่อนบ้านที่รู้เรื่องนี้ก็เริ่มพูดถึงบุหงาอย่างชื่นชม สะใภ้คนนี้ทำงานบ้านเก่งจังนะ ดูแลแม่ผัวได้ดีมาก บางครั้งแม่ผ่องศรีก็ดูภูมิใจที่มีสะใภ้แบบนี้ แต่ใจจริงแล้วแกยังไม่ยอมให้ใจดีแบบเต็มที่ แม่ผ่องศรียังเตรียมทดสอบสะใภ้อีกหลายครั้ง ด้วยหวังจะดูว่าบุหงาจะสามารถผ่านทุกด่านได้จริงหรือไม่ แต่สำหรับบุหงาแล้ว เธอรู้ว่าความดีและความอดทนคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด และเธอจะไม่หยุดจนกว่าแม่ผ่องศรีจะเห็นใจและรักเธออย่างแท้จริง
หลังจากที่บุหงาทำตามแผนและผ่านบททดสอบหลายครั้งมาแล้ว แม่ผ่องศรีก็ยังไม่ยอมปล่อยง่ายๆ แม่ผ่องศรีตั้งใจจะทดสอบสะใภ้คนนี้ให้หนักขึ้นไปอีก วันหนึ่ง แม่ผ่องศรีบอกกับบุหงาว่า หนูบุหงา วันนี้แม่มีธุระสำคัญ หนูต้องไปช่วยขายผลไม้ที่ตลาดแทนคนงานของแม่ บุหงาได้ยินคำสั่งนี้ถึงกับตะลึง เพราะเธอไม่เคยออกไปขายของที่ตลาดมาก่อนเลย ใจหนึ่งก็กลัวและกังวล แต่ก็รู้ว่าถ้าปฏิเสธไป แม่ผ่องศรีอาจจะยิ่งไม่ชอบใจ บุหงาจึงพยักหน้ารับคำ ได้ค่ะคุณแม่ หนูจะไปช่วยเต็มที่เลยค่ะ วันรุ่งขึ้น บุหงาเตรียมผลไม้สดๆ ที่คัดสรรมาอย่างดี ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด แม้ว่าจะไม่เคยมีประสบการณ์ขายของก็ตาม เมื่อไปถึงตลาด บุหงาได้พบกับบรรยากาศที่คึกคัก เสียงคนพูดคุยกันดังสนั่น กลิ่นของผลไม้หอมหวานลอยมาแตะจมูก แต่ก็มีหลายสายตาที่มองเธออย่างแปลกใจ สะใภ้บ้านแม่ผ่องศรีมาขายของเองหรือ บางคนก็แซวอย่างไม่ค่อยจริงจัง บุหงายิ้มแย้มแจ่มใส และพูดจาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ค่ะ หนูเพิ่งเริ่มนะคะ แต่จะพยายามขายให้ได้มากที่สุดค่ะ บุหงาใช้ความอ่อนโยนและความจริงใจพูดคุยกับลูกค้า เธอเล่าเรื่องราวของผลไม้แต่ละชนิดอย่างตั้งใจ ทำให้ลูกค้าเกิดความสนใจและอยากอุดหนุน
แม้จะเหนื่อยและกดดัน แต่บุหงาก็ไม่ยอมท้อ เมื่อเวลาผ่านไป ผลไม้ที่เธอเอามาขายก็หมดเกลี้ยงในที่สุด ลูกค้าบางคนกลับมาซื้อซ้ำและบอกต่อกันในตลาด เมื่อกลับถึงบ้าน แม่ผ่องศรีถามเสียงแข็ง ขายหมดหรือ บุหงายิ้มและยื่นเงินให้แม่ผ่องศรี ขายหมดค่ะคุณแม่ แม่ผ่องศรีทำหน้าเคร่งขรึม ก่อนจะหันไปเงียบๆ แต่ในใจของแม่ผ่องศรีนั้นเต็มไปด้วยความสับสน หนูคนนี้เก่งกว่าที่คิด หรือว่าเราจะตัดสินใจผิดไป คืนหนึ่ง แม่ผ่องศรีนั่งคิดอยู่คนเดียว น้ำตาคลอเบ้าตา เพราะเธอเริ่มรู้สึกผิดที่เคยดุและเข้มงวดกับบุหงามากเกินไป แต่บุหงาก็ยังไม่รู้ว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั้นกำลังจะมาถึงในไม่ช้า
คืนหนึ่งในบ้านหลังใหญ่ที่เงียบสงัด บุหงาได้ยินเสียงแม่ผ่องศรีถอนหายใจหนักหน่วง แม้แม่จะเคร่งขรึมมาตลอด แต่บุหงารู้ดีว่าแม่ผัวก็มีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ วันนี้บุหงาตัดสินใจทำอาหารที่เธอคิดว่าแม่ผ่องศรีน่าจะชอบที่สุด ข้าวต้มไก่ตุ๋นยาจีน อาหารที่เต็มไปด้วยความรักและความใส่ใจ บุหงาตั้งใจเลือกสมุนไพรและวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน ทุกขั้นตอนเธอทำด้วยมือที่มั่นคงแต่แฝงด้วยความอ่อนโยน เมื่ออาหารเสร็จ บุหงาก็เดินไปที่ห้องนั่งเล่น ที่นั่นแม่ผ่องศรีนั่งอยู่ในเก้าอี้ตัวโปรด บุหงาวางจานข้าวต้มลงตรงหน้าแม่ผ่องศรีอย่างเบามือ คุณแม่ครับ ลองชิมดูนะคะ หนูทำด้วยใจจริงค่ะ แม่ผ่องศรีมองอาหารที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆ จากนั้นแกก็ชิมช้าๆ รสชาติของข้าวต้มไก่ตุ๋นยาจีนละมุนลิ้นและอบอุ่นหัวใจ น้ำตาแม่ผ่องศรีเริ่มคลอเบ้า หนูบุหงา แม่ขอโทษที่เคยทำตัวเข้มงวดและใจร้ายกับหนู แม่ผ่องศรีพูดเสียงสั่น บุหงายิ้มอ่อนและจับมือแม่ผ่องศรีอย่างอบอุ่น หนูไม่โกรธเลยค่ะคุณแม่ หนูเข้าใจค่ะ ว่าคุณแม่รักลูกชายมาก หนูอยากให้บ้านเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แม่ผ่องศรีน้ำตาไหลออกมาเต็มใบหน้า เธอรวบรวมความกล้าและพูดออกมาอย่างจริงใจ หนูบุหงา หนูเป็นสะใภ้ที่แม่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนี้ หนูทำให้แม่เห็นว่าความรักและความอดทนสำคัญกว่าคำพูดหรือการบังคับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม่ผ่องศรีไม่เพียงแต่หยุดหาเรื่องบ่นแล้ว เธอยังดูแลบุหงาเหมือนลูกสาวแท้ๆ บ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น บุหงาและแม่ผ่องศรีกลายเป็นเพื่อนรักที่ช่วยเหลือกันและกันในทุกเรื่อง และชวินเองก็ภูมิใจในภรรยาที่เก่งและอดทนของเขามาก นิทานเรื่องนี้จบลงด้วยความสุขและความรักที่ล้นเหลือ